สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะขออภัยไปหน่อยนะครับที่มาดึกนะฮะโอ้โห ให้แฟนบอลตัดสินนะผมโชต้าพูดยากนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้พีคสุดหรือเปล่านะฮะ เดียโก้โชต้านะผมกองหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยยอมรับว่าเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยคือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองหรือไม่เพราะในบางนัดเนี่ยก็ทำผลงานไม่ออกเช่นกันนะ นักเตะโปรตุเกสนะผมระเบิดฟอร์มเก่งยิงคนเดียวในเกมนะครับที่พบกับอาร์เซนอลนะผมที่ชนะไปสองประตูต่อศูนย์เนี่ยยิงไปเองเลยนะสองลูกพร้อมพาหงแดงเนี่ยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับกับเชลซีครับวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะ เมื่อโดนถามว่าตอนนี้เนี่ยคือฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาหรือไม่นะครับโชต้าก็ตอบว่าผมพบว่านี่คือคำถามที่ยากจะตอบมาตลอดนะครับ ผมโดนตั้งคำถามคำถามนี้เนี่ยครั้งแรกตอนที่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลครับผมคิดว่าก่อนที่จะเจ็บไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแต่มันก็พูดยากจริงๆนะครับผม บางครั้งเนี่ยในเกมต่างๆคุณแค่ต้องอยู่ในให้ถูกที่ถูกเวลานะผมที่เหลือก็แค่แปบอลเข้าไปและบางทีในเกมที่ผ่านมาเช่นพบกับเลสเตอร์เนี่ยผมก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับโมเมนตัมเหล่านั้นเลยดังนั้นมันยากที่จะรู้นะครับ หากผมอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยของชีวิตเนี่ยแล้วทำไมถึงไม่มีโอกาสดีๆล่ะในเกมที่เลสเตอร์เนี่ยนี่ยกตัวอย่างนะผมคิดว่าในแต่ละนัดเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปเป็นความท้าทายใหม่ครับและคุณก็ย่อมต้องทำให้ดีที่สุดเสมอนะเพื่อโชว์ฟอร์มออกมาในระดับที่สูงที่สุด ตอนช่วงที่ผมเริ่มเล่นบอลในสิบปีแรกเนี่ยผมเป็นมิดฟิลด์ทางซ้ายครับในระบบ สี่ สาม สาม จากนั้นเมื่อร่างกายของผมเติบโตขึ้นเนี่ยผมก็เริ่มเข้าไปในกรอบเขตโทษบ่อยครั้งแล้วก็ยิงประตูได้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะขยับมาเล่นในตำแหน่งเบอร์สิบคนก็เริ่มคิดว่าโอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ยิงประตูได้เอามันไปเป็นกองหน้าเลยงั้นนะฮะมันก็เป็นแบบนั้นแหละนะครับ ผมพยายามทำในสิ่งที่ผู้จัดการทีมขอให้ทำนะผมที่วูฟบางทีเนี่ยก็เล่นด้านซ้ายครับของสามประสานด้านหน้าครับเพราะเรามีกองหน้าที่ดีอย่างราอูฮิมิเนสนะผมตอนที่เราเล่นหน้าสองเนี่ยผมไปยืนข้างหน้านะผมดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดการทีมสั่งให้ผมเล่นตรงไหน ผมพยายามปรับตัวแล้วนะผมคิดว่านี่คือสิ่งใน character ของสำคัญของผมนะผมผมไม่ได้บีบให้ใครต้องปรับตัวเข้าหาผมนะผมพยายามปรับตัวเข้ากับสิ่งที่ต้องการและทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นก็พอนะครับ บางทีอาจมีคนพูดว่าผมเนี่ยไม่ใช่กองหน้าตัวหลอกที่ดีหรือไม่ใช่เบอร์เก้าขนาดที่บางคนก็ชอบนะฮะโอ้โห แต่เมื่อไหร่ผมที่ก็ผมลงสนามนะผมก็มีเป้าหมายในการทำประตูและพาให้ทีมเนี่ยทำประตูคู่แข่งให้ได้นี่คือสิ่งที่ผมพยายามทำนะโอ้โหอันนี้เป็นคำพูดของเดโก้โชต้านะผมที่มีต่อลิเวอร์พูลในตอนนี้ยังคิดว่าตัวเองอยู่ในช่วงไหนนะก็คือมีแต่คนบอกว่าเขาเล่นดีมากๆนะครับในตอนนี้ช่วงที่พีคมากนะผมแต่เขาก็ยังสับสนกับ คำพูดของแฟนบอลอยู่นะผมต้องติดตามว่าโชต้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมในความคิดเห็นของแฟนๆนี่ว่าโชต้าเป็นคนยังไงครับผมจัดมาครับผมสวัสดีสวัสดีครับ